เขาบอกว่าเดี๋ยวเชิญอาจารย์พูดนิดนึงนะแต่อาจารย์อย่าพูดยาวนะ ทีนี้แกก็เดินเวียนไปเวียนมาผมก็นึกเฮ้ย เขาคงลืมแล้วล่ะเราคงไม่ต้องพูดแล้วล่ะก็เลยนั่งเอ้ยเฉยสบายใจนะครับ เมื่อกี้เรามี อาจารย์พ่อแล้ว มีอาจารย์ปู่แล้ว มีอาจารย์แม่แล้วใช่ไหม นี่อาจารย์ พี่ครับ อายุยังน้อย <laughs> นะอาจารย์ป๋าดีไหม ก็อยากจะบอกคือเมื่อกี้ทุกคนเนี่ยก็มีคำคมเยอะอะ วงเนี้ย เมื่อสมองปรองดองกับหัวใจโอ้ผมฟังแล้วขนลุกเลยนะ แล้วแล้วของของเอ่อโค้ชหนุ่มว่าอะไรนะฮะจำได้ไหม โอ้โหบุญเสมอกันจึงมาเจอกันโอ้แม่งเท่ว่ะ ใช่ไหมอาจารย์หนูว่าอะไรนะ ความบังเอิญไม่มีในโลก ผมก็เลยนึกขึ้นมาว่าถ้าเราจะมีคำอะไรเท่ๆบ้างเนี่ยเอาอะไรดีล่ะ เลยนึกถึงที่รุ่นสี่เนี่ยเขาบอกว่า ทำทุกอย่างเก่งหมดเลย ยกเว้นการโค้ช ผมเลยนึกขึ้นมาเฮ้ยเราได้คำคมแล้วล่ะคำคมของเราคือ ไร้กระบวนท่าคือกระบวนท่า นี่ คือคนที่โค้ชยังไม่ค่อยเก่งเนี่ยจะรู้สึกว่าตัวเองกำลังโค้ชต้องคิดว่าจะโค้ชยังไง แต่ถ้าระดับรุ่นสี่นี่แล้วเนี่ยนะ เขาเขาโค้ชโดยที่เขาไม่รู้แล้วว่าเขากำลังโค้ชอยู่ นะนั่นคือมันไร้กระบวนท่าคือกระบวนท่า เติมนิดนึงจากที่โค้ชหนุ่มบอกว่า เมื่อเรามีความสุข เราไปโค้ชคนอื่น คนอื่นก็จะมีความสุข จากประสบการณ์ของผมนะใช่เลย และจากประสบการณ์ของผมเนี่ยเพิ่มเติมอีกนิดนึง เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความทุกข์ เราไปโค้ชคนอื่น แล้วความทุกข์นั้นจะหายไป เพราะเราเห็นเขามีความสุข จากการที่เขาได้ คิดอะไรด้วยตัวเองแล้วก็มีแนวทางในการดำเนินชีวิตหรือในการแก้ปัญหา ได้ดีขึ้นดังนั้นนะครับ ไม่ว่าจะสุขหรือไม่ว่าจะทุกข์ โค้ชแม่งไปขอบคุณครับ